สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ พบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิป ดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวมังกรนะคะ สำหรับตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอด Line เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าคุยภายใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันนะคะ มาดูพลังงานใบแรกของชาวมังกรกันดีกว่านะคะ เอ่อ Stag Spirit นะคะ พลังงานของน้องต้องเรียกเป็นน้อง น้องกวางเหรอ กวางเขาใหญ่นะ หรือว่าน้องเลียงผาหรือน้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พลังงานของความเป็นผู้นำนะคะ leadership นะคะ แสดงว่าช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การงานของชาวมังกรเองนะคะ มีความก้าวหน้านะคะ คุณอาจจะได้ถูกโปรโมทนะคะ ให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้นำแล้วนะคะ กำลังรับผิดชอบกับบทบาทใหม่นะคะ หรือคนที่ทำงานอยู่เดิมนะคะ แสดงความเป็นผู้นำของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้รับการยอมรับจากลูกน้องนะคะ จากคนรอบข้างก็ได้นะคะ หรือว่าลักษณะของชาวมังกรเองเนี่ย เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ แล้วในช่วงเวลานี้โดดเด่นมากๆนะคะ กำลังสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานอะไรบางอย่างที่ดีงามมากๆในช่วงเวลาเดือนมิถุนายนนี้นะคะ พลังงานใบต่อไป Spirit เอ่อ Guardian of Spring นะคะ อืม Activation พลังงานของ โอ้ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ติดขัดของคุณน่ะนะคะ Activate ได้แบบ ได้ถูกปลุกให้ฟื้นคืน ปลุกให้ตื่นนะคะ ปลุกให้เดินหน้าก้าวต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะ ชีวิตของชาวมังกรนะคะ เหมือนกับกำลังจะรับทรัพย์รับโชคนะคะ กำลังเหมือนกับฤดูใบไม้ผลิ อ่า ที่ เริ่มมีใบไม้สีสันนะคะ เบ่งบานขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากเจอความเหน็บหนาวของชีวิตกันมานะ มังกรน่าจะผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะ เพราะนั้นช่วงมิถุนายนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณเนี่ยกลับมาสดใสนะคะ รับแต่สิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวมังกร ว้าว พลังงานนะคะ โอ้แต่ deception นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าต้องเผชิญกับ คนที่ชอบติฉินนินทานะคะ บางทีชอบว่าร้ายให้กับคุณนะคะ หรือเอาไปเมาส์ไป อะไรกับคนอื่น ทำให้ชื่อเสียงของคุณเสียหายนะคะ คุณอาจจะต้องอดทนกับความอยุติธรรมตรงนี้อยู่บ้างนะคะ พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะปล่อยผ่านนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องไป เอ่อ มีเรื่องมีราวนะคะ ไปทะเลาะเบาะแว้ง ไปเสียพลังงานดีๆของตัวเรานะคะ กับเรื่องที่มันไม่ส่งผลดีกับเรานะคะ เพราะฉะนั้น มิถุนายนนี้นะคะ อาจจะต้อง เอ่อ อยู่ให้เป็นอภัยให้ได้นะ ชาวมังกรนะคะ แล้วจะดีนะคะ เพราะไพ่ใบต่อมาบอกว่า increase นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันกำลังมีการปูทางที่สวยงามมากขึ้นนะคะ การงานธุรกิจของชาวมังกรเองนะคะ มีลู่ทางดีๆ อะไรที่มันสดใสเข้ามาแล้วนะคะ พอเพียงแต่ตั้งใจนะคะ เดินหน้าต่อไปนะ คุณจะได้มีโอกาสเก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือขยับขยายธุรกิจของคุณ หรือเป็นลักษณะของสร้างอาณาจักรอะไรบางอย่างของคุณ สร้างเรือนหอกับคนรักของคุณหรือเปล่านะคะ จะมีสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นแน่นอนในชีวิตของคุณนะคะ ว้าว แสดงว่า รับทรัพย์รับโชคกันนะ รับโอกาสดีๆกันนะคะ ชาวมังกร เดี๋ยวมาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะ เสียงเพลงเข้าขออภัยนะ ข้างบ้านเขา บางทีเปิดเสียงดังนะคะ พลังงานใบแรกของคุณนะคะ ชาวมังกร ราชาดาบค่ะ มาแบบ โอ้ leadership จริงๆ มาแบบมีความเป็นผู้นำนะคะ กล้าตัดสินใจ กล้าลุยนะคะ เด็ดเดี่ยวมากๆนะ แสดงว่าคุณอาจจะผ่านการตัดสินใจอะไรที่สำคัญมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนกับโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณจะต้องทำให้มันดีที่สุดก็ได้นะคะ ชาวมังกร มาดูกันต่อนะ มีไพ่ของอัศวินถ้วยนะคะ ว้าว สี่ไม้เท้าค่ะ พลังงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ โอ้ my god <laughs> ขออภัยนะ เสียงน่าจะเข้า Justice นะคะ พลังงานของการได้รับความยุติธรรมนะคะ การได้รับการแต่งตั้งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือคนที่จะสอบเข้านะคะ รับราชการนะคะ มีโอกาสสอบเข้าได้นะ หรือเป็นลักษณะของผ่าน เขาเรียกว่าผ่านอะไรอะ ผ่านการเลือกตั้ง อ่า ได้รับการการันตีนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ หรือเป็นลักษณะของมีข่าวดีเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับทางกฎหมายนะคะ วีซ่านะคะ วีซ่าเรียนต่อศึกษาต่อ วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ วีซ่าคู่หมั้นคู่แต่งงานอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ อืม ดูต่อก่อนนะคะ มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ แล้วก็แฮงแมนนะคะ สูงไปไหม อุ้ยน้อง มีไพ่ของแปดถ้วยค่ะ มีไพ่ของเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็ The Fool ค่ะ มีไพ่ของแปดดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ของสามไม้เท้าค่ะ เดทนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ มีไพ่ของ The Tower นะคะ ชาวมังกร ช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนะ ชาวมังกรอาจารย์ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องสะสางกับปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มันส่งผลกระทบกับกับชีวิตของคุณนะคะ Death กับ The Tower นะ ให้มันจบไปให้มันสิ้นไปนะคะ หรือบางทีเป็นลักษณะของบางคนเนี่ยต่อสู้ในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องของทางกฎหมายอะไรบางอย่างจะได้รับชนะคดีก็ได้นะ ทุกอย่างจะจบลงแล้วนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันถูกบลายนะคะ ถูกทำให้คุณได้รับความไม่ยุติธรรมอะไรบางอย่างนะ justice มาแล้วนะคะ คุณเดินหน้าสู้ต่อกับสิ่งเหล่านี้นะคะ กับความถูกต้องที่คุณควรจะได้รับ แล้วคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ The Fool ปรากฏขึ้นด้วยนะ แสดงว่าคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะ หรือความเป็นแปดดาบ การที่คุณถูกหลอกนะคะ ถูก ทำให้ เอ่อทำอะไรผิดผิดไปหรือเปล่านะคะ ตัดสินใจผิดไปหรือเปล่านะคะ คุณจะต่อสู้จนหลุดพ้นนะคะ จากข้อครหาตรงนั้น จากความผิดเหล่านั้นมาได้นะคะ แต่ว่ามันเหนื่อยมากเลยนะ ดูสิ กว่าที่จะสู้กันได้เนี่ย โอ้โห เขาก็สู้กลับมานะ มังกรคุณเจอกับใครที่ร้ายกาจทำร้ายคุณมากๆอยู่หรือเปล่านะ พลังงานของไพ่เป็นแบบนี้นะคะ คุณมีไพ่เดทนะคะ แถมยังเป็นแปดถ้วยนะ แสดงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณกำลังจะได้ผ่านพ้นจบปัญหาที่มันร้ายๆตรงนี้ได้แล้วนะคะ เดินออกมาแบบไม่ต้องเหลียวหลังกลับไปอีกแล้วนะคะ มาหาสิ่งที่ดีกว่า เพราะคุณได้ไพ่ของแฮงแมนนะ การรอคอยอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะจบสิ้นลงนะคะ หลุดพ้นแล้ว The Fool นะคะ ไม่ต้องรออีกแล้วทุกอย่างความเป็นสี่ไม้เท้านะคะ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือคนใจดีนะ ความเป็นราชาถ้วยนะคะ คนที่ให้ความปรึกษาคุณนะคะ หรือคนที่เหมือนกับว่าเขาเห็นอกเห็นใจนะคะ อยากอยู่เหมือนกับ คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ให้คุณได้รับความยุติธรรมก็ได้ เพราะว่าราชาถ้วยมาพร้อมกับ justice นะคะ หรือถ้าเกิดคุณถูกกดในเรื่องงานนะคะ ผลงานถูกแย่งไปนะ คุณไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย ทุกอย่างกลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณได้รับความยุติธรรมแล้ว ผลงานกลับมาเป็นของคุณแล้วนะคะ หัวหน้ารู้ความจริงแล้วนะคะ คุณได้ กลับมาสู่ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือเหมาะสมกับคุณมากกว่าเดิมนะคะ หรือได้โปรเจกต์โครงการใหม่ที่คุณควรจะได้นะคะ เข้ามาอยู่ในมือของคุณแล้วนะคะ ฝันร้ายกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ชาวมังกรนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะนั้นน่าจะเป็นช่วงที่คุณต้องลืมความหลังไปให้หมดเนี่ยนะคะ เพราะว่าแปดถ้วยก็คือไม่ต้องมองย้อนกลับมาแล้วนะ เดินหน้าต่อไปนะคะ ไม่ต้องไปคิดบัญชีแค้นอะไรกับใครแล้วนะคะ ให้มันจบไปนะ วางแผนชีวิตของคุณให้ดีนะ ชีวิตของคุณจะได้มีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูต่อให้นะคะว่าแล้วจะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่จะ เกิดขึ้นกับชาวมังกรนะ ในเดือน มิถุนายนนี้ แสดงว่าปลดล็อกอะไรบางอย่างจริงๆนะคะ เดทแล้วเป็น The Fool นะคะ มีไพ่ของสิบไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีค่ะ มีไพ่ของเก้าเหรียญนะคะ มีไพ่ของหกเหรียญนะคะ เหมือนไพ่กำลังบอกว่าปัญหาอุปสรรคอะไรที่ชาวมังกรคุณต้องแบกเพียงลำพัง ต้องสู้เพียงลำพังนะคะ Hermit นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เข้ามาคุ้มครองช่วยเหลือคุณในช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้นะคะ หรือคำอธิษฐานขอของคุณจะเป็นจริงนะ ไพ่ฤาษีที่ขึ้นมานะคะ ชีวิตของชาวมังกรเองจะกลับมาเหมือนกับว่า รักตัวเองมากขึ้น อยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ทำชีวิตของคุณให้ดีต่อไปได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ ดูสิ เหมือนกับแฮปปี้แล้วนะ ตอนนี้ไม่ต้องไปง้อใครแล้วนะคะ ใครที่ไม่ดีก็ตัดออกไปจากชีวิตนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้คุณจะรักตัวเองได้นะ มังกรเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ชาวมังกรเวอร์ชั่นใหม่ที่แฮปปี้ดีต่อใจนะคะ เฉลียวฉลาดรักตัวเอง แล้วก็รู้จักเหมือนกับเปย์ตัวเองแล้วนะคะ เก้าเหรียญนะคะ อืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบใจดีให้นู่นให้นี่กับคนนะคะ จนต้องเดือดร้อนตัวเองหรือเปล่านะ ไพ่ที่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตอนนี้เหมือนกับคุณเลือกที่จะคบกับคนที่ดีๆนะคะ ที่จริงใจไม่หลอกลวงกับคุณนะคะ หรือเป็นลักษณะของ คนที่สามารถทำงานทำธุรกิจของคุณได้นะกับคุณได้นะ อย่างแฟร์ๆอย่างยุติธรรมนะคะ หรือในหนึ่งนะ ชาวมังกรคุณอาจจะเจอกับคนดีๆก็ได้นะ ที่เข้ามาเหมือนกับ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หรือว่าสนับสนุนคุณให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีมากขึ้นนะคะ ให้ลืมตาอ้าปากได้นะ หรือเป็นความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาก็ได้นะคะ หกเหรียญเข้ามา support นะคะ อะไรที่ไม่ดีนะ รักครั้งเก่าถ้ามันไม่ดีจบไปนะ คุณจะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆที่คุณได้รับ การถูกรักถูกดูแลนะคะ หกเหรียญนะคะ ได้รับการให้จาก ผู้ใหญ่ใจดีหรือใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นความรักของคุณก็ได้นะคะ ชาวมังกร อืม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ การเงินก็จะกลับมาดีนะ เก้าเหรียญเมื่อสักครู่นะคะ มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ มีไพ่ของสองไม้เท้านะคะ มีไพ่ของเดวิลค่ะ เด็กถือไม้เท้า โอ้โห มังกรอาจารย์ว่าคุณอาจจะเจอดราม่าอะไรบางอย่างนะ เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นอาจจะคอยซุบซิบนินทาคุณเนี่ย เหมือนกับคุณยังต้องเจออยู่จริงๆนะ เดวิลมันขึ้นมานะ หรือระวังพวกที่หน้าไหว้หลังหลอก ถูกหลอกถูกพร้อมที่จะหลอก พร้อมที่จะโกงเบียดเบียนผลประโยชน์อะไรจากคุณนะ เพราะนั้นสองไม้เท้าทุกอย่างที่คุณเดินไปเนี่ย คุณต้องคิดต้องตัดสินใจให้ดีนะคะ หรือเหมือนกับว่าหาคนที่เป็นที่ปรึกษาดีๆไว้นะคะ จะได้ไม่ถูกหลอกถูกโกงตรงนี้อีกนะคะ พลังงานของเด็กถือไม้เท้านะ แต่ว่าสุดท้ายนะชาวมังกรนะคะ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยกลับมา fighting กลับมาสู้ต่อกลับมาลุยต่อนะ คุณพร้อมที่จะ เริ่มนะคะ โปรเจกต์ใหม่นะ งานใหม่หรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันกำลังจะนำคุณไปสู่ความก้าวหน้าหรืออนาคตที่สดใสนะ หรือบางคนเป็นลักษณะของการมีงานมีอาชีพเสริมอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วคุณมีความกระตือรือร้นที่จะทำในสิ่งนั้นมากๆนะคะ ไม่ต้องสนกับคำติฉินนินทานะ หรือใครที่จะพยายามเข้ามายุแยงตะแคงรั่วอะไรกับคุณอีกแล้วนะคะ ชาวมังกรนะ เดินหน้าต่อไปกับชีวิตของคุณนะ อาจารย์ว่านี่คือสิ่งที่ ดีมากๆแล้วนะคะ ขอดูเรื่องสุขภาพให้กับชาวมังกรบ้างนะคะ มีไพ่แปดไม้เท้านะคะ ราชินีถ้วยค่ะ บางคนช่วงนี้เป็นหวัดบ่อย ไอจามบ่อยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นแล้วสักพักหนึ่งก็หายนะ หนึ่งเหรียญค่ะ มีไพ่ของ Hierophant โอ้ ตอนนี้มังกรอาจจะพยายามทุ่มเงินนะคะ กับการดูแลสุขภาพของคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะ ทานวิตามินนะคะ หรือ ซื้ออะไรมาบำรุงร่างกายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณเหมือนกับจะต้องทำงานหนัก แล้วคุณก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับพยายามอาจจะศึกษาหาข้อมูลนะ Hierophant นะคะ หรือมีกูรูที่ปรึกษาที่เขามีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพทำให้สุขภาพของชาวมังกรตอนนี้กลับมาดีขึ้นนะคะ แปดไม้เท้านะคะ หรือกลับมาออกกำลังกายมากขึ้น กลับมาฟิตหุ่นนะคะ fit and firm มากขึ้นก็ได้นะ โชคลาภนะคะ ขอดูอีกทีหนึ่งซิโชคลาภ ของชาวมังกร มีไพ่ของเจ็ดถ้วยนะคะ ราชินีไม้เท้า มีไพ่ของสามดาบนะคะ โอ้โชคลาภของชาวมังกรนะอาจารย์ว่ามันจะได้เรื่องงานเรื่องการที่คุณ create ผลงานอะไรใหม่ๆขายไอเดียนะคะหรือติดต่อลูกค้าได้ดีมากขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเหมือนกับเป็นโชคที่ เอ่อ อาจจะเป็นลักษณะของ ฟังคนอื่นมาก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับพูดถึงเรื่องราวนะคะเหตุการณ์ของบุคคลที่สามหรืออะไรบางอย่างนะคะเอาเลขอายุเอาเลขข่าวอะไรที่ได้ตรงนี้ไปซื้อนะคะมีโอกาสที่จะถูกขึ้นมาได้นะ ขอดู อีกนิดนึงนะคะว้าว The Sun ด้วยหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ อืมอาจจะเป็น The Sun เกี่ยวกับครอบครัวได้รับมรดกหรืออะไรบางอย่างนะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของธุรกิจของคุณนะคะกำลัง ดีขึ้นดีขึ้นปังขึ้นมากขึ้นนะคะหรือบางคน The Sun นะคะถูกรางวัลใหญ่ๆมากๆนะคะอืม ก็ได้นะคะในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะความรักของคนโสดนะ คนโสดชาวมังกรนะคะ มีไพ่ของราชาดาบเปิดมาเป็นราชาดาบเหมือนเดิมเลยนะคะ มีไพ่ของเดทค่ะ คนโสดอาจจะ เจอกับใครที่เพิ่งอกหักมาหรือเปล่านะอาจเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะ เป็นพลังงานของชาวมังกรเองนะหรือว่า พลังงานชาวธาตุดินด้วยกันนะคะมังกรพฤษภกัน หรือชาวธาตุน้ำมีกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะราชินีถ้วย เป็นไพ่ของเก้าถ้วยนะคะ Temperance พลังงานชาวธนูนะ Wheel of Fortune ค่ะ โอ้แปดไม้เท้านะพลังงานโอเคเลยนะคะคนโสดชาว มังกร เหมือนกับคุณอาจจะมีโอกาสเจอกับใครสักคนหนึ่งนะที่เพิ่งอกหักมานะคะเพิ่งจบกับความรักมานะคะหรือเป็นคนที่เพิ่งจบกับความรักมาหรือเปล่านะชาวมังกรไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ คนคนนั้นนะคะราชากับเด็กอาจจะมีอายุที่แตกต่างจากคุณมากๆก็ได้นะคะชาวมังกร แต่เหมือนกับเขาเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณดีนะหรือคุณเกิดความรู้สึกเห็นใจเขาก็ได้นะคะความเป็นถ้วยหรือพูดคุยกันให้คำปรึกษากันนะคะให้คำปรึกษากันไปกันมาเริ่มเหมือนกับสนิทกันนะชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะเก้าถ้วยนะคะหรือเห็นว่าเขามีความสนใจในเรื่องราวอะไรบางอย่างคล้ายๆกันกับคุณหรือเปล่านะคะทำให้สถานการณ์อาจจะเหมือนกับคอยปลอบใจเขาพูดคุยกันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเหมือนคุณก็รู้สึกว่าพอยิ่งคุยนะคะมันยิ่งใช่นะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนกับมันมีอะไรที่คลิกกันหลายสิ่งหลายอย่าง มันเข้ากันได้มากมายหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะแตกต่างจากคุณมากๆ แต่ว่าการเจอกันตรงเนี้ยเหมือนกับโชคชะตาลิขิตมาให้เขาได้เจอกับคุณ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบเจอกันแบบไม่น่าเชื่อนะคะ หรือเจอกันแค่ครั้งสองครั้งกับรู้สึกพูดคุยกันได้ถูกอกถูกใจสนิทใจกันเหลือเกินนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ แปดไม้เท้าเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีการให้สถานะกันนะ แต่เหมือนกับคุยกันถูกคอถูกอกถูกใจนะคะ เหมือนกับ ศึกษาดูใจกันอย่างเงียบๆ ยังไม่ได้ให้สถานะกันนะ ในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวมังกร เดี๋ยวมาดูกันต่อกับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีมังกร สามไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ The High Priestess นะคะ The Moon ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ Hierophant The Moon เป็นชาวลัคนาราศีมีนได้ค่ะ Hangman ค่ะ อุ๊ อะไรหล่น เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็ราชาไม้เท้านะคะ คนที่มีคู่นะคะ Hangman นะคะ รอจนเบื่อแล้วหรือเปล่านะ เหมือนกับความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย สามไม้เท้า High Priestess นะคะ มันเป็นลักษณะของ อืม ไม่ค่อยพูดความรู้สึกลึกๆในใจกันก็ได้นะคะ บางทีมีงอน มีน้อยใจ มีอะไรแต่เก็บเอาไว้นะคะ คุณอาจจะกำลังรู้สึกน้อยอกน้อยใจเขานะคะ ในเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาปล่อยให้คุณรอหรือเปล่า หรือมันเป็นความรักที่รักทางไกลนะคะ ปล่อยให้เหงา ปล่อยให้เศร้า ปล่อยให้รอนะคะ แต่เขาก็เป็นคนดีนะ คุณก็เลยยินดีที่จะรอเขานะ เหมือนเขามีข้อดีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันหาได้ยากจากคนอื่นๆก็ได้นะ คุณก็เลยเหมือนกับรอกับคนคนนี้ เขาเป็นคนดี เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงเนี้ย ความเป็น High Priestess มันอาจจะมีอาการน้อยอกน้อยใจอะไรไม่ค่อยหวานไม่ค่อยอะไรนะคะ แต่มันก็ดูมีเป้าหมายร่วมกันนะคะ สามไม้เท้า แต่มันต้องรอคอยนะ Hangman ที่อยู่ภายใต้สามไม้เท้านะคะ บางคู่รักกันมา สาม ปีแล้วนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ด ปีแล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้แต่งสักทีนะ มันก็เลยมีความรู้สึกนอยๆหรือเปล่านะคะ แอบกังวล แอบคิดมากนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะได้สมหวัง เมื่อไหร่จะได้สร้างครอบครัว เมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันสักทีหนึ่งนะคะ หรือความเป็นราชาไม้เท้าพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาเอาแต่ทำงาน เขาเอาแต่ทำกิจกรรมอะไรที่เขาชอบหรือเปล่านะคะ เหมือนกับละเลยความรู้สึกของคุณไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอมาดูบทสรุปให้กับความรักของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะ มีไพ่ของชาริออต บางคู่เป็นความรักทางไกลจริงๆนะคะ ไพ่อัศวินนะคะ เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หกดาบนะคะ จะต้องมีการเดินทางมาหากันนะ หรือคุณอยากให้เขาเดินทางมาหาคุณในช่วงเวลาเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีไพ่ของห้าดาบ แต่อาจจะยังตกลงกันไม่ได้หรือเปล่านะ ห้าดาบ แปดดาบ เหมือนกับยังไม่รู้นะคะ ว่าเมื่อไหร่เขาจะให้ความชัดเจน เอ่อ ในเรื่องแต่งงานนะคะ ในเรื่องอะไรที่คุณคาดหวังจากเขา หรือในเรื่องการเดินทางมาหาหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของราชาถ้วย เป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ สี่ดาบ หกเหรียญนะคะ แล้วก็สองเหรียญค่ะ โอ้ แสดงว่าที่คุณต้องรอเนี่ย เพราะว่าเหมือนกับการตัดสินใจของเขาอะ เขายังไม่ได้ตัดสินใจแน่นอน ยังไม่ได้ฟันธงลงไปหรือเปล่านะคะ ว่าตกลงเนี่ยเขาจะให้คำตอบในการมั่นหมายแต่งงานนะคะ กับคุณเมื่อไหร่นะ เหมือนกับความรักตรงนี้มันเป็นสถานะแฟน แล้วมันก็ต้องรอคอยนะคะ ที่ได้ทำให้ความรักครั้งนี้มันสมหวังนะ สี่ดาบมันก็ยังรอ รอแบบเบื่อๆ รอแบบเซ็งๆนะคะ แต่เหมือนกับเขาจะพยายามให้กำลังใจให้ความหวังอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เพราะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาอาจจะปล่อยปละละเลยคุณมากเกินไปแล้วหรือเปล่านะคะ หรือหลังๆนี้นะคะ คุณอาจจะ รู้สึกเบื่อๆ ไม่ค่อยได้พูดคุย ไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกับเขาแล้วหรือเปล่านะคะ เขาน่าจะสังเกตได้ถึงอาการนอยๆตรงนี้ของคุณนะคะ ทำให้ราชาถ้วยอาจจะพยายามมาพูดดีมาทำดีกับคุณนะคะ หรือพยายามที่จะมาสอดส่องความรู้สึกเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนหรือแน่ชัดนะสองเหรียญนะคะ มันอาจจะยัง เขาวนอยู่กับเรื่องเดิมๆที่เขาอยากทำอยู่หรือเปล่านะ ก็เลยยังไม่ได้ เอ่อ พร้อมที่จะ มาสร้างชีวิตร่วมกันกับคุณหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้ นะ อาจจะต้องอดทนอีกนิดนึงนะคะ ถ้าคุณรักเขานะคะ รออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อกับสถานะสุดท้ายนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวมังกร สามถ้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเป็นคนที่พูดคุยรู้จักกันนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นทางการมากๆก็ได้ ราชินีเหรียญนะคะ พลังงานชาว มังกรเองหรือชาวธาตุดินด้วยกันนะคะ มังกรพฤษภกัน หกไม้เท้าค่ะ สองถ้วย ทำไมดูเหมือนกับมีความเข้าอกเข้าใจในสถานะแบบนี้ ในสถานะของกันและกัน ในสถานการณ์แบบนี้มากๆ เด็กถือถ้วยนะคะ หรือคุณกับเขาอายุแตกต่างกันมากๆนะ อ่อนกว่ากันเยอะๆ หรือแก่กว่ากันเยอะๆ มีไพ่ของแปดถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ค่ะ สิบถ้วย อืม อืม อาจจะเป็นเรื่องราวนะ ที่คุณเจอคนที่ใช่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่ใช่นะ เพราะว่าแปดถ้วยมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่พร้อมที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ติดค้างอยู่แล้วก่อนนะคะ แต่ว่า ในความรู้สึกของชาวมังกรเอง สองถ้วยหกไม้เท้า คนเนี้ยคือคนที่เอาชนะใจคุณได้ คนเนี้ยคือคนที่คุณอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมไปกับเขานะ ความเป็นสิบถ้วยไพ่ครอบครัวที่ขึ้นมานะคะ เพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคุณจะอดทน คุณจะรอคอยเพื่อเขานะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ ให้เขาเนี่ยเคลียร์ความสัมพันธ์ของเขาเองนะ แต่ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันนะคะ อืม หรือบางทีเขาอาจจะต้องมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่านะคะ เขามีภาระผูกพันอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่รอเวลาที่จะต้องที่จะได้ เอ่อ ถอยออกมาจากความสัมพันธ์ของเขานะคะ ที่ ที่เขา เอ่อ ที่เหนี่ยวรั้งเขาไว้นะคะ แต่ดูเหมือนกับชาวมังกรคุณมีความหวังนะ คุณเชื่อ เชื่อใจเขานะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าด้วยความรู้สึกเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะมีใครมาแยก คุณกับเขาออกจากกันได้ง่ายๆนะคะ หรือเป็นพลังงานของคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่ทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขา แล้วคุณก็พร้อมที่จะอดทนเพื่อเขามากๆนะคะ ขอดูบทสรุปให้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีไพ่ของเดวิลนะคะ มีไพ่ของ The Fool ค่ะ สามดาบนะคะ โอ้ The Star เขาอาจจะเป็นคนไกลนะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แต่ว่า Devil เขาอาจจะยังไม่สามารถเป็น The Fool อิสระได้ในช่วงเวลานี้นะคะ สามดาบนะ เหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมก็ได้นะ ทำให้มันยังต้องเป็นรักสามเศร้าอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาพยายามให้ความหวังกับคุณนะคะ ว่าอีกไม่นานนะคะ หรืออาจจะไม่เกินปีหน้าก็ได้นะ ที่เขาจะเคลียร์กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ทำให้ ชาวมังกรคุณรู้สึกเชื่อใจเขาแล้วก็มีความหวังนะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะพูดจริงนะคะ เขาไม่โกหกคุณนะ The Star นะคะ ทำให้ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังไปด้วยกันได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องใช้ความอดทนนะคะจาก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากๆเลยก็ได้นะคะอืมนั้นก็ขอให้ความรักของคุณเนี่ยจะได้เป็นจริงในเร็ววันนะขอให้ได้ตามคำอธิษฐานนะคะชาวมังกรนะยังไงส่งกำลังใจไปให้นะคะเราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ